สวัสดีครับ เพื่อนๆและกัลยาณมิตรที่ผ่านทางมาทั้งหลาย ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง 10 10 Easy Man วันนี้ข้าพเจ้าจะมาขอแนะนำแนวทางวิธีการบรรเทาทุกข์หรืออาจจะดับทุกข์ได้บ้าง เราจะมาลองทำกันดูนะครับกับผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงแนวทางเล็กๆน้อยๆเพื่อจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ว่าเราจะพยายามหลีกเลี่ยงอย่างไรก็ตามเถิด ทุกข์สามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุ อย่างเช่น ความเจ็บป่วย ความสูญเสีย ความผิดหวัง ความไม่สมหวัง เป็นต้น ทุกข์สามารถทำให้เรารู้สึกเศร้า เสียใจ โกรธ หรือกลัวได้ บางครั้งทุกข์อาจทำให้เรารู้สึกสิ้นหวัง และหมดกำลังใจ ไม่อยากจะมีแรงอยู่ต่อไป เพื่อนๆครับ มันมีวิธีมากมายที่เราจะสามารถใช้ในการกำจัดทุกข์ได้ ต่อไปนี้เป็นวิธีกำจัดหรือบรรเทาทุกข์ ผมอยากให้เพื่อนๆลองมาฟังและลองทำตามดู เพื่อจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆและกัลยาณมิตรบ้างไม่มากก็น้อย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรก 1 เข้าใจสาเหตุของทุกข์นะครับผม สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เข้าใจสาเหตุของทุกข์ สาเหตุของทุกข์แบ่งได้เป็น2ประเภทนะครับผม นั่นคือทุกข์ภายนอกและทุกข์ภายใน สาเหตุทุกข์จากภายนอก เช่นการเจ็บป่วย ความสูญเสีย ความไม่สมหวัง เป็นต้น เราต้องจำไว้อยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าสาเหตุจากภายนอกนั้น สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่นความเจ็บป่วย ป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้ โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคความดัน หรือสูญเสียพ่อแม่พี่น้อง ในกรณีนี้ เราอาจรู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เมื่อต้องเผชิญกับสาเหตุเหล่านี้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง และอยู่กับมันได้ และสาเหตุที่2คือสาเหตุทุกข์จากภายใน เช่นการยึดติดความเห็นแก่ตัวความโกรธเป็นต้น ในกรณีนี้เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ เราควรพยายามแก้ไขสาเหตุเหล่านี้ เพื่อให้เราสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ การเข้าใจสาเหตุของทุกข์จะช่วยให้เราสามารถหาวิธีแก้ไขได้ ตัวอย่างเช่น หากเราเข้าใจว่าความทุกข์ของเราเกิดจากสาเหตุภายนอก เช่น ความเจ็บป่วย เราก็ควรพยายามหาวิธีรักษาหรือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน หากเราเข้าใจว่าความทุกข์ของเราเกิดจากสาเหตุภายใน เช่นการยึดติดความโกรธความเกลียด ความเห็นแก่ตัว เราก็อาจพยายามฝึกฝนการปล่อยวาง หรือลดความยึดติดเป็นต้น ต่อไปนี้เป็นวิธีง่ายๆ ในการเข้าใจสาเหตุของทุกข์ของเรา 1. สังเกตความรู้สึกของเรา เมื่อเรารู้สึกทุกข์ใจ เราควรสังเกตว่าความรู้สึกนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากสาเหตุภายนอก หรือเกิดจากสาเหตุจากภายใน 2. ถามตัวเองว่า ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ เมื่อเราเข้าใจสาเหตุของความรู้สึกแล้ว เราก็ควรถามตัวเองว่า ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ สาเหตุนั้นเกิดจากอะไร 3. หาวิธีแก้ไขสาเหตุของทุกข์ เมื่อเราเข้าใจสาเหตุของทุกข์แล้ว เราก็ควรหาวิธีแก้ไขสาเหตุเหล่านั้น เพื่อให้เราสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ หรือบรรเทาเบาบางลงได้ การเข้าใจสาเหตุของทุกข์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้เราสามารถกำจัดทุกข์ หรือทำให้ทุกข์เบาบางลงได้ สามารถจัดการ บริหาร ความทุกข์นี้ได้อย่างยั่งยืน มันมีคำกล่าวของท่านพระพุทธทาสภิกขุไว้ว่า ความทุกข์สอนอะไรอะไร ได้ดีกว่าความสุข คือสอนตรงกว่า มากกว่า รุนแรงกว่า ความสุขมีแต่ทำให้เราลืมตัว หัวข้อที่2คือ ยอมรับความจริง การยอมรับความจริงหมายถึงอะไร การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่พยายามปฏิเสธหรือเปลี่ยนแปลงมัน ความจริงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะพยายามหลีกเลี่ยงมันขนาดไหน อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วเราก็ต้องยอมรับมันอยู่ดี การยอมรับความจริงเป็นสิ่งที่ยาก เพราะบางครั้งความจริงเป็นสิ่งที่เราไม่อยากยอมรับมัน เช่นความสูญเสีย ความเจ็บป่วย ความผิดหวัง เป็นต้น เมื่อเราไม่สามารถยอมรับความจริงได้ เราก็รู้สึกทุกข์ใจ และไม่สามารถก้าวต่อไปได้ การยอมรับความจริงจะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องจมอยู่กับความทุกข์ และต่อไปนี้เป็นวิธีง่ายๆ เผื่อจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้าง ไม่มากก็น้อยในการยอมรับความจริงนะครับ 1. ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราควรยอมรับมัน โดยไม่พยายามปฏิเสธหรือเปลี่ยนแปลงมัน 2. มองหาแง่ดี แม้ในเหตุการณ์ที่ร้ายแรง เราก็ยังสามารถมองหาแง่ดีได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราสูญเสียคนที่รัก เราก็อาจมองหาแง่ดี เช่น ดีนะที่เราใช้ชีวิตอยู่กับเธอยังมีความสุข และเป็นที่พึ่งซึ่งกันและกัน ดีนะที่เรามีช่วงเวลาดีๆให้กัน แต่บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ความเป็นจริงมันอาจไม่เป็นเช่นนั้น มันอาจจะทุกข์ทรมาน แต่เราลองคิดดูซิว่าเราจะซึมเศร้า เหงาไปเพื่ออะไรกัน ถ้าความจริงแล้วเธอไม่สามารถจะกลับมาได้ จงอยู่กับปัจจุบัน และยอมรับความจริงมันซะ เก็บส่วนดีๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันไว้ดีกว่า เพราะชีวิตคนที่อยู่ยังต้องก้าวเดินต่อไป ข้อที่3 เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เมื่อเรายอมรับความจริงแล้ว เราก็ควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ โดยไม่พยายามฝืนหรือหนีความจริง มิฉะนั้นเราจะตกอยู่ไปในห้วงความทุกข์ วังวนแห่งความทุกข์ เพื่อนๆครับ การยอมรับความจริงเป็นทักษะที่สำคัญ เพราะมันจะช่วยให้เราเดินต่อไปข้างหน้าได้ อย่างแข็งแรง ในความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา ถ้าเรามองให้ดี ย่อมเห็นบทเรียนชีวิต เรามักจะคิดว่าอะไรๆ มันจะต้องเป็นดังใจเราเสมอไป พวกเรามักหลงลืมไปว่า ไม่มีอะไรทำให้เราสมหวังไปเสียทุกอย่าง เพราะโลกนี้มันไม่แน่นอน มันคือธรรมะ มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน นี่แหละคือบทเรียนแบบไม่ง่ายแต่ยิ่งใหญ่นัก แต่เรามักมองข้ามมันเสมอ เราจึงจมอยู่ในกองทุกข์ตลอดเวลา ตลอดชั่วกาลนาน ตลอดภพตลอดชาติ กลับมาเถอะครับ กลับมาเรียนรู้ธรรมะธรรมชาติ เรียนรู้ตัวเองด้วยกันนะครับ มาถึงหัวข้อที่3 หัวข้อสุดท้าย หัวข้อปล่อยวาง บางคนอาจจะนึก เอ๊ะ ปล่อยวางมันคืออะไร มันคือการปล่อยแล้ววางหรือไง ไม่เข้าใจ เห็นคนพูดกันมาหลายคนแล้วว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง ธรรมะก็พูดว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง ปล่อยวางในที่นี้หมายถึงการละทิ้งความยึดติด ความหวัง ความต้องการต่างๆในชีวิต สิ่งต่างๆในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้นแล้วดับไป สิ่งต่างๆที่เรายึดติดนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน เมื่อเราปล่อยมันบ้าง วางมันบ้าง เราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ ดังคำพระเขาบอกไว้ว่า ยึดก็หนัก วางก็เบา แต่ความเป็นจริงแล้ว การปล่อยวางเป็นสิ่งที่ยาก เพราะบางครั้งเราอาจยึดติดกับสิ่งต่างๆ จนมากเกินไป เช่น ยึดติดกับความรัก ยึดติดกับวัตถุ ยึดติดกับความสำเร็จ เป็นต้น เมื่อเรายึดติดกับสิ่งเหล่านี้ เราก็จะรู้สึกทุกข์ใจ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง การปล่อยวางจะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและอิสระ และต่อไปนี้เป็นแนวทางวิธีง่ายๆ ในการปล่อยวาง อาจจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ และกัลยาณมิตรบ้างไม่มากก็น้อย สังเกตตัวเอง เมื่อเรารู้สึกทุกข์ใจ เราควรสังเกตตัวเองว่าเรากำลังยึดติดกับอะไรอยู่ เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เพราะสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ล้วนไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา สิ่งต่างๆที่เรายึดติดนั้นล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน เราควรฝึกฝนการละทิ้งความยึดติด ความคาดหวัง ความต้องการต่างๆในชีวิต ก็ผมจึงหวังว่าอยากให้เพื่อนๆ ฟังธรรมะเยอะๆครับ ธรรมะมันเปรียบเสมือนแนวทางเป็นฐานให้ตัวของเราเอง ฟังเยอะๆ อ่านเยอะๆ หนังสือดีๆ เกี่ยวกับธรรมะก็เยอะแยะ หรือไม่ก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเรียนรู้ตัวเองคิดบวก นี่ก็เป็นประโยชน์อย่างมาก ถ้าไม่อยากอ่านก็ฟังสิครับ ใน YouTube นี่เยอะแยะ คลิปธรรมะหลวงพ่อต่างๆ ครูบาอาจารย์มากมาย เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปวัดแล้วครับ เราอยู่กับบ้าน เราก็สามารถเรียนรู้ธรรมะได้แล้วครับ เรียนรู้ได้ตัวเอง ธรรมะที่ผมฟังบ่อยๆก็มีอาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม อาจารย์พระศิลป์อินทรวงศ์ พระไพศาลวิสาโล โอ้ เยอะแยะมากมาย หลวงพ่อชา หลวงตาบัว ผมฟังหมดแหละครับ ผมสนับสนุนเพื่อนๆทุกคน ฟังไปเถอะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ที่ผมบอกหรอกครับ ฟังไปเถอะครับ อย่าไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี ฟังแล้วมาพิจารณา ธรรมะอันไหนตรงจริตกับเรา ฟังไปเรื่อยๆครับ แล้วสักวันหนึ่งผมคิดว่ามันคงจะเป็นแนวทางที่ดีให้กับชีวิตของพวกเรา ผมก็เริ่มฟังมาแล้วครับ 2-3 ปี ฟังอย่างจริงๆจังๆนะครับ อ่านหนังสือมาก็เยอะแยะหลายปี แต่ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ แต่เมื่อเราฟังเราอ่านไปเรื่อยๆ มันจะค่อย ซาบซึ้ง มันจะค่อยรู้ไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นความมั่นใจของผมอย่างมาก เพราะผมได้ประสบกับตัวผมเอง ธรรมะ เมื่อก่อนที่ฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวนี้กลับมาฟังใหม่ เริ่มจะเข้าใจ ว่าหมายถึงอะไร แปลว่าอะไร แต่ผมไม่ได้บรรลุเป็นอะไรนะครับ ผมเป็นเพียงผู้ที่ใฝ่รู้อยากเรียนธรรมะอยู่นะครับ ไม่ใช่ผู้บรรลุธรรมะหรือเป็นปรมาจารย์อะไรสิ่งต่างๆ ไม่ใช่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอาจารย์ ดีๆ พระดีๆ เทศดีๆ ก็เอามาฝากกันบ้างนะครับ บอกกันบ้างนะครับ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับผม ฟังไปเถอะครับ อ่านไปเถอะครับ เราอยู่กับธรรมะ มันดีกับเราไปอยู่กับอย่างอื่นไม่ใช่เหรอครับ อย่างน้อยมันก็ต้องทำให้เรามีคุณธรรมบ้างแหละครับผม การปล่อยวาง เป็นกระบวนการที่ใช้เวลา และการฝึกฝน เราต้องฟังธรรมะเยอะๆครับ อ่านหนังสือธรรมะเยอะๆ เพื่อให้เราสามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างแท้จริง แต่ถ้าในกรณีที่ทุกข์ของเรารุนแรงจนไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง เราควรขอความช่วยเหลือจากคนข้างๆ เพื่อนสนิทมิตรสหายพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้ามันหนักถึงหนักมากก็ควรพบหมอพบจิตแพทย์ นักจิตวิทยาหรือนักบำบัด การกำจัดความทุกข์เป็นสิ่งที่ทำได้ แต่ต้องใช้ความพยายามและความอดทน เราต้องหมั่นเพียรฝึกฝน ฟังธรรมะเยอะๆ เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เราสามารถจัดการทุกข์ได้อย่างยั่งยืน ก็ ฝากไว้ครับกับข้อความเล็กๆน้อยๆ เผื่อจะมีประโยชน์บ้าง กับเพื่อนๆ และเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม และสุดท้ายนี้ ผมอยากฝากข้อความของหลวงพ่อชา ที่ท่านเขียนไว้ได้อย่างน่าฟังมาก ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยึดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอย ทุกข์น้อยเพราะหยุด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย ถ้าข้าพเจ้า ได้อ้างอิงถึงใคร หรือ ไปพาดพิงถึงผู้ใดหรือพูดผิดถูกประการใดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมมาณที่นี้ อโหสิ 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 คิดดี พูดดี ทำดี สวัสดี